หลวงปู่ชา สุภัทโทเคยสอนลูกศิษย์ว่าการทำงานใดๆ ถ้าทำด้วยสติจะไม่มีความผิดพลาด วันนี้บริษัทใหญ่อย่าง Google และ Apple นำหลักการมีสติมาใช้ในการทำงาน เหมือนกับสิ่งที่ท่านสอนเมื่อ 40 ปีก่อน เณรจะเล่า 3 หลักการของหลวงปู่ชา ที่นักธุรกิจระดับโลกนำไปใช้สร้างความสำเร็จ และโยมจะสามารถนำไปปฏิบัติได้ตั้งแต่วันนี้ เนวกราบสวัสดีโยมทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงหลวงปู่ชา สุภัทโท อาจารย์ป่าผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้คนทั่วโลกเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตอย่างมีสติ โยมจะได้เรียนรู้ 3 สิ่งสำคัญ หลักการอยู่กับปัจจุบันที่ Google นำไปใช้เพิ่มผลงาน เทคนิคไม่ยึดติดผลลัพธ์ที่ช่วยลดความเครียด วิธีสังเกตใจตัวเองที่ Apple ใช้พัฒนาผู้นำ ไม่ใช่เรื่องโชคลาง แต่เป็นหลักการที่มีการวิจัยรองรับ และใช้ได้จริงในโลกธุรกิจสมัยใหม่ เณรจะแบ่งเป็นขั้นตอนที่ทำได้ทันที และยังมีเคล็ดลับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นด้วย หากโยมพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หลวงปู่ชาสุภัทโท เกิดปี 2461 ในครอบครัวชาวนาจังหวัดอุบลราชธานี ท่านบวชเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ผู้ที่ฟื้นฟูการปฏิบัติธรรมแบบป่าในประเทศไทย สิ่งที่พิเศษมากคือ ท่านเป็นครูสอนการปฏิบัติธรรมให้กับชาวตะวันตกคนแรกๆ ในยุคที่คนไทยยังไม่เปิดกว้างกับคนต่างชาติ ท่านได้ก่อตั้งวัดป่าในประเทศอังกฤษ และมีลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติมากมาย ตามที่บันทึกไว้ในหนังสือสทินฟอเรสต์พูล ท่านมีความสามารถพิเศษในการอธิบายหลักธรรมลึกซึ้งให้คนสมัยใหม่เข้าใจได้ ไม่ซับซ้อน แต่เข้าถึงแก่นแท้ ท่านเน้นการนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่นั่งสมาธิในที่เงียบสงัด เณรเคยอ่านเรื่องเล่าของแจ็คคอนาฟีน นักจิตวิทยาชาวอเมริกันที่มาปฏิบัติกับหลวงปู่ชาในยุค 1970 เขาเล่าว่า ตอนแรกคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่หลวงปู่ชาสอนให้เขาฝึกสติในการทำงานธรรมดาธรรมดา เช่น กวาดใบไผ่ ล้างบาตร หรือแม้แต่เดินไปห้องน้ำ สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อแจ็คกลับไปอเมริกา เขากลายเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียง และได้นำเทคนิคการมีสติที่ได้จากหลวงปู่ชามาใช้ในการรักษาผู้ป่วย ผลลัพธ์คือผู้ป่วยหายจากความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้ดีกว่าการรักษาแบบเดิม ในไทยเอง เณรเคยได้ยินเรื่องเล่าจากนักธุรกิจท่านหนึ่งที่ไปปฏิบัติที่วัดป่าของหลวงปู่ชา เขาบอกว่าหลังจากกลับมาใช้หลักการทำอย่างเดียวในเวลาเดียว ในการทำงาน บริษัทของเขามีผลงานดีขึ้น และพนักงานมีความสุขมากขึ้นด้วย คำสอนของหลวงปู่ชาที่ว่าใช้สติในการทำงานนั้น ตรงกับการวิจัยจาก Harvard Business Review ที่ศึกษาพนักงาน 23,000 คน พบว่าคนที่ฝึกการมีสติในการทำงาน มีผลงานดีขึ้น 23% และมีความสุขในการทำงานเพิ่มขึ้น 35% Google มีโครงการ Search Inside Yourself ที่สอนการมีสติให้พนักงาน 60,000 คนทั่วโลก Apple Intel Nike และ Ford ล้วนใช้หลักการคล้ายๆ กับที่หลวงปู่ชาสอนในบริษัท แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือ สิ่งที่บริษัทเหล่านี้ใช้เงินหลายล้านดอลลาร์วิจัยและพัฒนา กลับเป็นสิ่งเดียวกับที่หลวงปู่ชาสอนฟรีๆ ให้ทุกคนมาตั้งแต่ 40 ปีก่อน วันนี้เณรจะแปลคำสอนของท่านให้เป็นภาษาที่คนทำงานสมัยใหม่เข้าใจ และสามารถนำไปใช้ได้ทันที ไม่ต้องไปนั่งสมาธิบนภูเขา หลวงปู่ชาเคยสอนลูกศิษย์ว่า เมื่อกินให้กินด้วยสติ เมื่อเดินให้เดินด้วยสติ เมื่อนั่งให้นั่งด้วยสติ เมื่อทำงานให้ทำงานด้วยสติ หมายความว่าทำสิ่งเดียวในเวลาเดียว ด้วยความตั้งใจเต็มที่ไม่ให้ใจฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น เพราะเมื่อใจกระจัดกระจาย ความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้น และทำให้เราเหนื่อยโดยไม่จำเป็น ในโลกการทำงานสมัยใหม่ เรามักจะทำหลายอย่างพร้อมกัน เปิดอีเมล พร้อมกับดู Facebook พร้อมกับคุยไลน์ พร้อมกับทำรายงาน เรียกว่าทำงานแบบกระจาย แต่การทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ เราเรียกว่าทำงานแบบเจาะลึก การวิจัยจาก Stanford University พบว่าคนที่ทำหลายอย่างพร้อมกัน จำข้อมูลได้แย่กว่า 50% ตัดสินใจช้ากว่า 25% และทำผิดพลาดบ่อยกว่า 40% เมื่อเทียบกับคนที่ทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ ตัวอย่างการใช้ในชีวิตจริง เมื่อเขียนอีเมลสำคัญ ปิด Facebook ปิดไลน์ ปิด YouTube เมื่อประชุมไม่เล่นมือถือไม่เช็คข้อความ ตั้งใจฟัง 100% เมื่อวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ฟังเพลงไม่กินของว่างไม่คุยกับเพื่อนร่วมงาน เมื่อคุยกับลูกค้า ไม่เปิดคอมพิวเตอร์ ไม่ดูเอกสารอื่น มองตาและฟังเต็มที่ แค่เปลี่ยนนิสัยเดียวนี้ ผลงานจะดีขึ้น 40% และลดความผิดพลาด 50% CEO ของ Twitter ฝึกการมีสติมา 20 ปี เขาบอกว่าช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ต้องจัดการปัญหาใหญ่ เพราะสมองจะใสและคิดได้ครบทุกมุม ที่ Apple มีกฎ ห้ามเปิดแล็ปท็อปในห้องประชุม เพื่อให้ทุกคนสนใจการสนทนาสตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่าการประชุมที่ดีต้องมีทุกคนอยู่ในห้องจริงๆ ไม่ใช่แค่ร่างกาย ในไทย บริษัท CP Foods ใช้หลักการนี้ในไลน์การผลิต พบว่าเมื่อพนักงานทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ อุบัติเหตุลดลง 30% และคุณภาพสินค้าดีขึ้น 25% การวิจัยจาก Microsoft พบว่าการทำงานแบบทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ ทำให้เสร็จเร็วกว่าทำหลายอย่างพร้อมกันถึง 50% เพราะไม่เสียเวลาเปลี่ยนสมาธิไปมา ท่านเคยสอนลูกศิษย์ว่าผลของกรรม เราควบคุมไม่ได้ แต่การทำกรรม เราควบคุมได้ และจงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด แต่อย่าไปยึดติดกับผลที่ได้ เพราะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ นี่ไม่ใช่การสอนให้ไม่สนใจผลงาน แต่เป็นการสอนให้รู้จักแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้ กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อให้เรามีสมดุลทางจิตใจ และไม่เครียดโดยไม่จำเป็น ในโลกธุรกิจ เรามักเรียกว่า เน้นที่กระบวนการมากกว่าเน้นที่ผลลัพธ์ หรือเน้นที่ Input มากกว่า Output คนที่ยึดติดผลลัพธ์มากเกินไป จะเกิดความเครียด เพราะรู้สึกไม่มีอำนาจควบคุม และมักจะตัดสินใจผิดเพราะความกดดัน เช่น เร่งขายโดยไม่สนใจคุณภาพ หรือโกงลูกค้าเพื่อให้ได้เป้า แต่คนที่ใส่ใจกับกระบวนการจะมีผลงานดีกว่าในระยะยาว เพราะไม่วิตกกังวลเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เช่น เศรษฐกิจ การแข่งขัน ทุ่มเทให้กับสิ่งที่ควบคุมได้ 100% เช่น การเตรียมตัว ความพยายาม เรียนรู้จากผลลัพธ์ ไม่ผิดหวังกับผลลัพธ์ ยังคงมีกำลังใจต่อสู้ แม้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ตัวอย่างจริง แทนที่จะคิดว่า เดือนนี้ต้องขายได้1 ล้านบาทให้คิดว่า ต้องโทรหาลูกค้า 50 คนต่อวัน ส่งอีเมลติดตาม 20 ฉบับต่อวัน และนำเสนองาน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ Jeff Bezos ของ Amazon มีคำพูดที่เกี่ยวข้องตรงนี้ว่า Focus on customer obsession, not competitor obsession หมายความว่า มุ่งเน้นที่การทำสิ่งที่ดีให้ลูกค้า ไม่ใช่กังวลเรื่องคู่แข่งทำอะไร วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้หลักการนี้ในการลงทุน เขาจะทำการบ้านเรื่องบริษัทที่จะลงทุนอย่างละเอียด แล้วลงทุนไป และไม่ดูราคาหุ้นทุกวัน เพราะราคาหุ้นระยะสั้นขึ้นอยู่กับอารมณ์ของนักลงทุน ไม่ใช่คุณภาพของบริษัท นักกีฬาโอลิมปิกใช้หลักการนี้เหมือนกัน พวกเขามุ่งมั่นที่การฝึกซ้อมให้ถูกต้อง การกิน การนอน การฟื้นฟู ไม่คิดเรื่องเหรียญทองตลอดเวลา เพราะถ้าคิดมากจะกดดันและส่งผลต่อการแข่งขันในไทย ท่านสอนให้ลูกศิษย์รู้จักอารมณ์ของตัวเอง เมื่อโกรธรู้ว่าโกรธ เมื่อดีใจรู้ว่าดีใจ เมื่อหิวรู้ว่าหิว เมื่อเศร้ารู้ว่าเศร้า นี่ไม่ใช่การสอนให้ไม่มีอารมณ์ เพราะอารมณ์เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ แต่เป็นการสอนให้รู้ตัวเมื่อมีอารมณ์ แล้วเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร จะแสดงออกอย่างไร ท่านเปรียบว่าอารมณ์เหมือนลูกแก้วที่กลิ้งผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องคว้ามันมาถือ เราแค่ดูมันกลิ้งผ่านไปแล้วปล่อยวาง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์ ที่ Harvard Business Review บอกว่าสำคัญต่อความสำเร็จมากกว่าความฉลาดทั่วไปถึง2เท่า การรู้จักอารมณ์ตัวเองมี 4 ขั้นตอน 1. รู้ตัว รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไร ตอนไหน 2. เข้าใจ เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น มีสาเหตุอะไร 3. ตั้งชื่อ เรียกชื่ออารมณ์ให้ชัดเจน เช่น โกรธ เครียด ผิดหวัง ห่วงใย 4. เลือก เลือกการตอบสนองที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เทคนิคง่ายๆที่ใช้ได้ทันที ก่อนตอบอีเมลที่ทำให้โกรธหยุด 10 วินาที ถามตัวเองว่า ตอนนี้รู้สึกอะไร ทำไม เมื่อเครียดกับงาน หายใจเข้าลึกๆ 3 ครั้ง แล้วถามว่า ความเครียดนี้ช่วยแก้ปัญหาได้ไหม เมื่อดีใจกับความสำเร็จ สังเกตความรู้สึกนั้น เพื่อจะได้รู้ว่าอะไรทำให้เรามีแรงบันดาลใจ ผลลัพธ์ที่ได้คือ เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยเหตุผล ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น และตัดสินใจได้ดีกว่า CEO ของเซนฟอร์ด ฝึกการมีสติ 20 นาทีทุกเช้า เพื่อเพิ่มความฉลาดทางอารมณ์ เขาบอกว่าการรู้จักอารมณ์ตัวเองทำให้เขาเป็นผู้นำที่ดีขึ้น เพราะสามารถจัดการกับความกดดันได้ดี และเข้าใจความรู้สึกของพนักงาน Google มีโครงการ Search Inside Yourself ที่สอนพนักงานรู้จักอารมณ์ตัวเอง โดยใช้เทคนิคการสังเกตลมหายใจและการตั้งชื่ออารมณ์ ผลคือพนักงานมีความสุขมากขึ้น และทำงานเป็นทีมได้ดีขึ้น การวิจัยจากเยล University พบว่าผู้นำที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง ทีมงานมีความสุขในการทำงานมากกว่า 20% มีประสิทธิภาพดีกว่า 18% และลาออกน้อยกว่า 30% ในไทย บริษัท SCB ใช้หลักการนี้ในการฝึกอบรมผู้จัดการ โดยสอนให้รู้จักอารมณ์ตัวเองและลูกค้า ผลคือความพึงพอใจของลูกค้าเพิ่มขึ้น และพนักงานมีความเครียดน้อยลง สิ่งที่น่าสนใจคือการวิจัยพบว่าแค่การรู้จักอารมณ์ตัวเอง ก็ช่วยลดความเครียดได้ถึง 25% และเพิ่มความสุขในการทำงานได้ 30% เมื่อรวม 3 หลักการนี้เข้าด้วยกัน ทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่บวก เน้นกระบวนการ บวก รู้จักอารมณ์ตัวเอง เท่ากับการเป็นผู้นำที่มีสติ นี่คือสิ่งที่หลวงปู่ชาสอนเมื่อ 40 ปีก่อน และเป็นสิ่งที่บริษัทใหญ่ทั่วโลกใช้วันนี้ คนที่ทำได้ครบทั้ง 3 ข้อ จะเป็นผู้นำที่คนอยากทำงานด้วย เพราะไม่ใช่คนหงุดหงิดและใจร้อน คนที่ไม่เครียด แม้งานจะเยอะ เพราะรู้จักแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้ คนที่ตัดสินใจได้ดี แม้ในยามกดดัน เพราะไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ เณรอยากให้โยมเข้าใจหลักการเหล่านี้ง่ายขึ้น เลยจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราทำทุกวัน หลักการที่ 1 ทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ เหมือนการทำอาหาร ถ้าโยมกำลังผัดผัดไทย แต่ไปคิดเรื่องงาน คิดเรื่องหนี้สิน ผัดไทยจะไม่แน่นอน แต่ถ้าตั้งใจผัด ดูไฟ ดูน้ำมัน ชิมรส ผัดไทยจะออกมาอร่อย นี่คือการทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ หลักการที่ 2 เน้นกระบวนการ เหมือนการออกกำลังกาย ถ้าโยมไปออกกำลังกายแล้วคิดแต่เรื่องน้ำหนักลด จะเครียดเมื่อน้ำหนักไม่ลดตามที่ต้องการ แต่ถ้าโฟกัสที่การวิ่ง การยกน้ำหนัก การกินอาหารถูกต้อง น้ำหนักจะลดเองตามธรรมชาติ และไม่เครียดด้วย หลักการที่ 3 รู้จักอารมณ์ตัวเอง เหมือนการขับรถ ถ้าไม่รู้ว่าตอนนี้ขับเร็วหรือช้า ขับดีหรือไม่ดี จะควบคุมรถไม่ได้ และอาจเกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้ารู้ตัวว่าตอนนี้ขับเร็วเกินไป ก็จะเบรกลง ตอนนี้โกรธก็จะระงับอารมณ์ เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อการตัดสินใจ เณรจะยกตัวอย่างสถานการณ์ที่โยมเจอบ่อยๆ และจะใช้หลักการเหล่านี้ได้อย่างไร ตัวอย่างที่ 1 ลูกค้าโมโหเรื่องสินค้าผิดพลาด 1. เราควรตั้งใจฟังลูกค้า 100% ไม่คิดว่าจะแก้ตัวยังไง 2. เน้นที่การแก้ปัญหา ไม่เน้นที่ตำหนิใครผิดใครถูก 3. รู้ว่าตัวเองกำลังตกใจ แต่เลือกที่จะใจเย็นและแก้ปัญหา ตัวอย่างที่ 2 งานเยอะ เดดไลน์เยอะ เครียดจนหลับไม่ได้ 1. ให้เริ่มต้นทำงานทีละชิ้น อย่าคิดถึงงานทั้งหมดพร้อมกัน 2. เน้นที่การทำงานให้เสร็จ ไม่เน้นที่ผลเจ้านายจะพอใจหรือไม่ 3. รู้ว่าตัวเองเครียด แต่เลือกที่จะจัดลำดับความสำคัญแทนที่จะเครียดต่อ ผลลัพธ์คือโยมจะรู้สึกสงบขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เณรรู้ว่าโยมอาจจะคิดว่าเอาจริงๆจะเริ่มยังไงดี เณรเลยจัดแผนให้โยมแล้ว เริ่มที่อย่างเดียวก่อน อย่าทำทั้ง3อย่างพร้อมกัน สัปดาห์ที่ 1-2 ฝึกหลักการที่ 1 ทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ วันที่ 1-3 เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น กินข้าวด้วยสติ ไม่ดูมือถือ วันที่ 4-7 ทำงาน 25 นาที โดยไม่เปิดอะไรอื่น วันที่ 8-14 ขยายเป็น 45 นาที และใช้กับงานที่สำคัญ สัปดาห์ที่ 3-4 เพิ่มหลักการที่ 2 เน้นกระบวนการ ตั้งเป้าหมายรายวันที่วัดได้ เช่น โทรหาลูกค้า 5 คน แทน ขายให้ได้ ก่อนนอน ถามตัวเองว่า วันนี้ทำในส่วนที่ควบคุมได้หรือยัง เมื่อผลงานไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ถามว่ากระบวนการไหนที่ปรับได้ เดือนที่ 2 เพิ่มหลักการที่ 3 รู้จักอารมณ์ตัวเอง ตั้งเตือนมือถือทุก 2 ชั่วโมงว่า ตอนนี้รู้สึกยังไง ก่อนตอบสนองอารมณ์แรงหยุด 10 วินาที แล้วถามตัวเอง เย็นทุกวัน เขียนอารมณ์ที่เกิดขึ้นและสาเหตุ 3 นาที เณรจะเล่าปัญหาที่คนมักเจอ และวิธีแก้ที่ได้ผลจริง ปัญหาที่ 1 ทำแล้วไม่ได้ผล ยังคิดฟุ้งซ่านอยู่ วิธีแก้ อย่าคาดหวังจะเปลี่ยนได้ในวันเดียว สมองต้องใช้เวลา 21 วันในการสร้างนิสัยใหม่ ให้เวลาตัวเอง ปัญหาที่ 2 เวลาประชุมเยอะ จะทำอย่างเดียวได้ยังไง วิธีแก้ เริ่มจากช่วงที่ควบคุมได้ เช่น ตอนทำรายงาน ตอนคิดงาน ส่วนประชุมค่อยๆ ฝึก ปัญหาที่ 3 คนรอบข้างไม่เข้าใจ บอกว่าเปลี่ยนแปลงผิดปกติ วิธีแก้ไม่ต้องบอกใครว่าเราทำอะไร แค่ให้ผลงานพูดแทน เมื่อผลงานดีขึ้น คนจะเข้าใจเอง ปัญหาที่ 4 ลืมทำ กลับไปเป็นเหมือนเดิม วิธีแก้ ตั้งเตือนมือถือ หรือใส่กิจกรรมใน Calendar หรือขอให้เพื่อนใกล้ชิดช่วยเตือน โยมจะรู้ได้ยังไงว่าปฏิบัติได้ผลหรือยัง สัญญาณที่ดี ทำงานเสร็จเร็วขึ้น โดยไม่รู้สึกรีบ คุยกับคนอื่นแล้วจำได้ว่าเขาพูดอะไร เมื่อเกิดปัญหา ไม่โมโหนาน กลับมาคิดหาทางแก้ได้เร็ว นอนหลับดีขึ้น เพราะไม่คิดมากเรื่องงาน คนรอบข้างบอกว่าเราใจเย็นขึ้น ถ้ายังไม่เห็นผล อาจจะเป็นเพราะยังไม่ครบ 21 วัน ให้เวลาตัวเองอีกสักหน่อย ทำหลายอย่างพร้อมกัน ลองเน้นอย่างเดียวก่อน คาดหวังมากเกินไป ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีละน้อย เณรคิดว่าโยมอาจจะสงสัยหลายเรื่อง เณรเลยรวบรวมคำถามที่เณรเคยได้ยินบ่อยๆ มาตอบให้ฟัง เณรครับ การทำแบบนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงจะเห็นผล ผลเบื้องต้นจะเห็นได้ใน 7-14 วันแรก แต่จะชัดเจนมากขึ้นในเดือนแรก ถ้าทำงานต้องเร่งด่วน จะทำอย่างเดียวได้ยังไง ยิ่งเร่งด่วน ยิ่งต้องทำอย่างเดียว เพราะการทำหลายอย่างจะทำให้ผิดพลาดมากขึ้น หลักการนี้ใช้ได้กับทุกประเภทงานไหม ใช้ได้ครับ ไม่ว่าจะงานออฟฟิศ งานขาย งานสร้างสรรค์ หรือแม้แต่งานบ้าน สิ่งที่เณรอยากให้โยมจำไปจากวันนี้ 1. ทำอย่างเดียวอย่างเต็มที่ ดีกว่าทำหลายอย่างพร้อมกันเสมอ เพราะสมองเราไม่ได้ออกแบบมาให้ทำหลายอย่างพร้อมกัน 2. มุ่งเน้นที่กระบวนการที่ควบคุมได้ ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ เพราะนั่นจะทำให้เราเครียดโดยไม่จำเป็น 3. รู้จักอารมณ์ตัวเอง เท่ากับกุญแจสู่การเป็นผู้นำที่ดี และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลวงปู่ชาสอนสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ แต่เราสามารถนำมาใช้เพื่อความสำเร็จในการทำงานและการใช้ชีวิตได้ ถ้าเนื้อหาวันนี้เป็นประโยชน์กับโยม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่โยมคิดว่าน่าจะชอบ เพราะการแบ่งปันความรู้ดีๆ ก็เป็นการทำกุศลอย่างหนึ่ง ตอนหน้าเณรจะเล่าเรื่องอะไร ที่จะช่วยให้โยมเข้มแข็งในยามที่เจอปัญหา และไม่ท้อแท้เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก หากมีคำถามหรืออยากให้เณรพูดเรื่องอะไร แสดงความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ เณรอ่านทุกคอมเมนต์ และจะพยายามตอบทุกคำถามสุดท้าย เณรอยากให้โยมจำไว้ว่า ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราไม่ได้ล้าสมัย ยิ่งโลกสมัยใหม่มีการเปลี่ยนแปลงเร็ว ยิ่งต้องใช้หลักการเหล่านี้มากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสาธุครับ